สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเราไปเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะ เย่เย่ในสวนสัตว์มีสัตว์เยอะเลย ว่าแต่เพื่อนๆรู้จักสัตว์ตัวไหนกันบ้าง เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ถ้าเพื่อนๆรู้จักสัตว์ตัวไหน ช่วยกันตอบได้นะคะ
Monkey.
ลิง เอ๊ะสัตว์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย
Kangaroo.
จิงโจ้ โอ้โห เจ้าตัวนั้นมันเรียกว่าอะไร
Flamingo.
นกฟลามิงโก โอ้ นั่นสัตว์อะไรน่ะ
Donkey.
ลา ว้าว ตัวใหญ่มากเลย
Panda.
แพนด้า โอ้โห เจ้าตัวนั้นมันเรียกว่าอะไร
Horse.
ม้า เอ๊ะสัตว์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย
Sheep.
แกะ โอ้ นั่นสัตว์อะไรน่ะ
Buffalo.
ควาย โอ้โห เจ้าตัวนั้นมันเรียกว่าอะไร
Pig.
หมู โอ้ นั่นสัตว์อะไรน่ะ
Lion.
สิงโต เอ๊ะสัตว์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย
Goat.
แพะ ว้าว ตัวใหญ่มากเลย
Deer.
กวาง โอ้โห เจ้าตัวนั้นมันเรียกว่าอะไร
Tiger.
เสือ เอ๊ะสัตว์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย
Crocodile.
จระเข้ โอ้ นั่นสัตว์อะไรน่ะ
Zebra.
ม้าลาย ว้าว ตัวใหญ่มากเลย
Elephant.
ช้าง ว้าว ตัวใหญ่มากเลย
Giraffe.
ยีราฟ ว้าว ตัวใหญ่มากเลย
Hippopotamus.
ฮิปโปโปเตมัส โอ้โห เจ้าตัวนั้นมันเรียกว่าอะไร
Rabbit.
กระต่าย เอ๊ะ สัตว์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย
Koala.
โคอาล่า โอ้โห วันนี้เราได้เจอสัตว์เยอะแยะเลย แล้วเพื่อนๆจำได้ไหมคะ ว่าสัตว์ตัวนี้มีชื่อว่าอะไร ถ้ารู้คำตอบแล้ว คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะ ครั้งหน้าพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก กดติดตามพวกเราไว้ได้เลยนะครับ